มาเอาต้มหน่อไม้ไปกินกับน้ำพริกเด้อครับเพื่อนเพื่อน เป็นตาแซ่บคัก มื้อนี้ก็ตำน้ำพริกกะปิเด้อครับ แม่บ้านกำลังเฮ็ดอยู่ กับข้าวมื้อนี้ก็มีหลายอย่างอยู่ครับ มีแกงเห็ดกับน้ำพริกกับต้มหน่อไม้ แซ่บแซ่บนำกันเด้อครับมื้อนี้ อันนี้ก็บรรยายบ่ทันเป็นปานใดเด้อครับ กำลังหัด แต่ว่าเรื่องแซ่บแซ่บแท้เด้อครับบ่ต้องห่วง แม่บ้านเฮ็ด ติดใจทุกคนล่ะครับ <coughs> ขนาดผมยังแซ่บ มาครับ มากินข้าวนำกัน แล้วแล้วครับผม แกงเห็ดครับ น้ำพริกกะปิ ต้มหน่อ